ผมอีกแล้วนะครับ
ใครวะ
ก็จะมาเล่นเกมมาคราวหน้ามาโดยแมปเฮียอะไรก็ไม่รู้นะมา
มันเป็นเซิร์ฟไวไฟ
เซิร์ฟอะไรผมก็ไม่รู้แล้วนะอ่ะจะมาเล่น เร็วไอ้เฮียเกมเขาจะเลิกแล้วคุณรีบเปลี่ยนก่อน
อ๋อ แบบเฮียอะไรวะ
4 3 2 1
อ้าวไอตัวเป็นแอดมิน
อ้าวกูตายแล้วนี่หว่า
อ้าวเฮ้ยชิปเป่งกูลืมไป
ไอ้เหี้ยทำไมคนอื่นเขาได้เล่นน่ะ
อ้าว
เฮ้ยพี่คน เอ้ากูว้าทำไมกูต้องว้ามาหาไอ้เหี้ยนี่ได้ด้วยวะ กูกลับสปาแล้วไอ้เหี้ยกูกลับสปาแล้วไอ้ห่า
อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูต้องกลับสปาเลยนะ มารอแม่งเกมไม่เล่นดีกว่า มาฝรั่งช่วยอะไรไม่รู้นะครับทีช่วยเฮียอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ทำไมกูไม่ได้เล่นว่าคนอื่นแม่งเสือกได้เล่นกูไม่ได้เล่น เนี่ยมากดแถวๆ NPC เหรอ ไหนวะกดแม่งกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย อย่าบอกนะเราต้องรอพวกนั้นไม่เล่นกันให้เสร็จอ่ะพวกกูได้เล่นแล้วไอ้เหี้ย โอ้นะชิบหาย เอ้ยมาแล้ว มันเล่นเกมอะไรนะ VIP what the fuck อะไรวะ number
บอกเขาไปว่าถ้าได้ยินเสียงรบกวนขออภัยด้วยเพราะเนื่องจากพี่เล่นเกมอยู่
อ๋อ ถ้าได้ยินเสียงแล้วขออภัยด้วยนะครับเพราะพี่ผมไม่เล่นเกมเสียงดังชิบหายเลยนะตอนนี้ไอ้เหี้ยแม่งดังปิดเสียงหน่อยดิ เอาไอ้สองตัวนี้แม่งมาจูจีอะไรกันในนี้วะเนี่ย คุณดูมีคนมาจูจีกันไอ้เหี้ยกูออกไปแล้วแม่งคู่รัดไอ้เหี้ยมีคู่รัดมาจูจีกัน โอ้ยอย่าร้อนอย่าเศร้าอย่าเศร้าไอ้เหี้ยนี่เป็นเศร้าเลย <laughs> กูมาดูวิวแล้วโอ้ อ้าวเขาไปกันแล้วอ่ะเขาออกกันไปแล้วอ่ะ เหลือแต่พวกเรากันกี่คนเนี่ย
มึงมันตาย
ทำไมสองคนนี้เขาได้เล่นอ่ะทำไมกูไม่ได้เล่นอ่ะ
มึงมันกาก
อ้าวพื้นที่เต็มซะงั้น อ้าวกูเป็นวิญญาณเฉย ทำไมกูมาเป็นวิญญาณเนี่ย เราจะมาติดตามชีวิตผู้หญิงคนนี้กัน <laughs> กูกลับสปอนดีกว่า กูกลับสปอนวันว่าหน้าคราวนี้กูจะได้เล่นนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นตั้งนานเลย ทำไมคนอื่นเขาได้เล่นทำไมกูไม่ได้เล่นนะ แม่งซื้อเหี้ยอะไรกันได้บ้างวะเนี่ย นี่ก่อนเพลงขอนเหี้ยไม่ช่วยไม่ช่วย โอ้ยเหี้ย กูคูณ100 speed คูณ100เลยไอ้อ้วนดูดิกูไวไหม เฮ้ยเจ้า กูได้เล่นแล้วอ้าวมีกันแค่2คน อันดา เฮ้ยเฮียมีแค่2คนเองมี3คนแล้ว มีคนเล่นอยู่ตั้งมีคนเล่นอยู่แค่3คนเองเหรอ นี่ห้องเฮียอะไรไม่รู้นี่ห้องน้ำไอ้ห่า กูอยากเข้าห้องน้ำปวดฉี่โอ้ย ไอ้เฮียในตอนนี้มีกี่คนไม่รู้ ทำไมมีคนเขาเข้ามาเยอะจังเลย เฮ้ย กูว่ากูดันไอ้เหี้ย กูว่ากูดันเอง มีคนก็กี่คนเนี่ย1 2 3 4 5
ชนะแล้ว
มีกันแค่5คนเองเหรอ6คนแล้วตอนนี้6คน6คนอ่ะ6 คนแล้ว
อยู่เฉยๆดิ
ตอนนี้มี6คนเจ๊กูได้เล่นแล้ว มากูได้เล่นแล้วกูได้เล่น
โอ้โห
กูมาเล่นแล้ว ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูสาเข้าด้านในกูรอไอ้เหี้ยสอนรอไม่ได้เล่นมาคราวนี้กูได้เล่นเว้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย คนไม่อยู่ท่าคาเราไม่เยอะใช่ไหม มีกันแค่ไม่กี่คนเองอ่ะมีกัน4คนปะเนี่ย อ้าวไม่หล่นอ่ะหล่นดิ เหลือเวลาอยู่อีกกี่วิเนี่ย16วิเหรอ เหลือเวลาอยู่อีก16วิสุดท้ายที่เกมจะเริ่ม13 12 11 10 9 8อ้าว10แล้วเหลือ10วิแล้ววู้เหลือกี่คนในหน้าที่นี้1คน2คน3คน4คน5คนมี6คน มินิเกมนี้ยังมีอยู่แค่6คนเท่านั้น7วิสุดท้ายโอ้โห คนหนึ่ง วันน่าจะมีกันครบหมดเลยนะ ใครที่เข้ามาแต่เล่นไม่ได้เพราะคนเล่นเต็มก็ สูงก็มาแล้วคุณเปิดโค้ดเย้ดาวเพชรยีดขี้ดาวเพชร เฮียดาวเพชร เอาของก่อน เฮ้ยเวอร์ชันใหม่แม่งลำบากลำบงกันใช่ไหม แหลกชิมหายเลย
ไอ้ที่นี่ปีศาจ ออกมาเปียก
เฮ้ย ถ้าพี่ผมพูดคำหยาบก็ขออภัยมันด้วยก็แล้วกัน
แม่งไอ้เหี้ย
เอ้ยเฮียมันมาแล้ว มันมาหากูแล้วอ้ายไม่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 เอาจะ ไอเด็ดเลวไอซอมบี้มึงอยู่ไหนไอเฮียกูจะฆ่ามึง ไอเฮียกูเก็บของยังไม่ใส่มึงมาโดของกูไอเฮียชุดเพชรกู ไม่นะชุดเพชรกูกูกลับ spawn แล้วไอเฮีย ไอสักกูยังทำของอะไรไม่เสร็จ ไอเฮียกูเก็บของอยู่ไอเฮียยังเก็บไม่เสร็จทำไม เน็ตคนอื่นเขาแม่งดีกันจังเลยวะ เน็ตกูกากชิบหายเลย พวกเขาแม่งเก่งกันมากเลยแม่งเก่งชิบหายไอ้เหี้ยไม่ใช่เก่งคน อ้าวไอ้เหี้ยใคร ไม่น่าป่าเป้าเลย เล็กเกิน ช่างแม่งกูเล่นเป้านี้ก็ได้ เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยแหละแหละเออมาละ มีหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนขอจบคลิปในเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายเหี้ย